เกมรูปดอกจันเจ็ดสี่สองสี่เหลี่ยมโทรออก อ๋อนั่นก็เป็นความคิดเห็นของคนหนึ่งร้อยคนส่วนหนึ่งนะครับผม
สนุกอะชอบเกมนี้
อยากรู้ผลสรุปแล้วไปดูเลย
ว้าว
แชร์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  เย้ผลสรุปก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าสำหรับหัวข้อในวันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะใช้ประโยชน์จากเพื่อน
ค่ะ
หรือว่าไม่ใช้ประโยชน์จากเพื่อนคบกันเฉยๆเนี่ยผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์และฐานะของแต่ละบุคคลนะฮะ
อืม
จริงๆแล้วหัวข้อในวันนี้ของเราเนี่ยซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยคือตัวแทนของเพื่อนอาจจะเป็นเพื่อนที่อารมณ์แบบว่าพึ่งพาได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่แหละเขาอาจจะเก่งอาจจะรวยอาจจะมีอำนาจหรืออะไรก็ตามแต่แต่เป็นเพื่อนแบบเป็นเพื่อนมิตรกันแต่ครั้งนี้ครั้งนั้นนะครับเพื่อนมิตรเนี่ยอยากจะบอกว่าการที่จะคบกับเขาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราไปคบกับเขาเป็นเพื่อนเพราะว่าหวังจะไปหาผลประโยชน์จากเขาการเป็นเพื่อนเนี่ยหลักๆเลย number one เนี่ยต้องคบกันด้วยใจไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยสามารถคบกันเป็นเพื่อนได้ก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันคบกับเพื่อนด้วยใจแต่ว่าฉันจะต้องไม่มีผลประโยชน์อะไรกับเขาเลยต้องไม่มายุ่งกันต้องไม่มาช่วยกันหรือ
ไม่เกื้อกูลกัน
เออต้องไม่เกื้อกูลกันเลยเป็นแค่เพื่อนกันก็ไม่ฮะเป็นเพื่อนกันต้องเกื้อกูลกันได้เมื่อยามเราลำบากยามเราล้มเพื่อนที่แท้จริงของเราต้องมาช่วยเราได้และยามเขาลำบากก็เช่นกันเราก็ต้องไปช่วยเขาได้เหมือนกันนี่คือเพื่อนที่แท้จริงครับสรุปแล้วก็คือเพื่อนกันเนี่ยไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เลยทั้งตัวคุณและตัวเพื่อนคุณทั้งคู่คือซุปเปอร์ฮีโร่ที่เกื้อกูลซึ่งกันและกันสมมติว่าเราต้องการให้เพื่อนเราช่วยเฮ้ยแกช่วยฉันหน่อยสิแล้วแบบเพื่อนเราบอกเฮ้ยเรื่องนี้แม่งสุดความสามารถแล้วอะคุณไม่มีสิทธิ์ไปโกรธเขานะครับถ้าเกิดคุณไปโกรธเขาเนี่ยผมมองว่านี่ไม่ใช่ละเป็นเพื่อนกันต้องเกื้อกูลกันได้และต้องคบกันด้วยใจนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดครับ
เย้
สนับสนุนโดยเกมรูปดอกจันเจ็ดสี่สองสี่เหลี่ยมโทรออก แชร์